เรื่องวิชาอาคมที่พรานทั่วไปต้องมีติดตัวกันไว้นั้น เป็นเรื่องธรรมดามากกับคนที่มีอาชีพแบบนี้ในสมัยก่อน เพราะต้องใช้ในการป้องกันตัวและป้องกันอาถรรพ์ต่างๆในป่า แม้หลายคนจะไม่ได้เก่งกล้ามากมายนักก็ตาม แต่ก็ต้องมีติดตัวไว้บ้างไม่มากก็น้อย และก็ยังมีพรานหลายคนที่ใช้วิชาอาคมที่มีไปในทางต่างๆด้วยกัน อย่างเช่นช่วยเหลือปัดเป่าเภทภัยให้กับชาวบ้านบ้าง บางคนก็ใช้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวบ้าง อย่างที่สองนี้มักจะทำแบบลับๆล่อๆไม่อยากให้ใครรู้ เพราะมันเป็นการทำร้ายและเบียดเบียนผู้อื่น แต่ก็ไม่เคยมีใครรู้ว่าใครเป็นผู้กระทำ ทำได้แค่ปล่อยให้เวรกรรมนั้นตามทันเอาเองก็เท่านั้น ในวันใดวันหนึ่ง คนที่คิดจะทำแบบนั้นมักจะเกิดอาการอิจฉาริษยาพวกเดียวกันอย่างกับพรานมิ่ง ที่เป็นพรานมากว่า สามสิบ ปีเข้าไปแล้ว แต่ไม่ค่อยจะมีโชคในการล่าสัตว์เหมือนกับพรานคนอื่นๆเขา แม้ว่าจะมีวิชาอาคมแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ล่าสัตว์ตามที่ต้องการได้เลย ฝีมือในการใช้อาวุธก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่น หรืออาจจะแม่นกว่าพรานอีกหลายคนเสียด้วยซ้ำ พรานรุ่นน้องรุ่นลูกที่แม้ว่าประสบการณ์จะน้อยกว่าแต่ก็ยังสามารถเข้าไปพบเจอกับสัตว์ใหญ่ๆตามที่ต้องการได้ และล่าเอาออกมาได้กันเกือบทุกครั้ง แต่ว่าไปก็อาจจะเกิดจากโชคเสียมากกว่า ว่าตัวแกเองอาจจะไม่มีโชคกับอาชีพนี้มากนัก ซึ่งก็ไม่น่าจะแปลกใจอะไร เพราะก็มักจะมีเรื่องแบบนี้อยู่ในทุกๆอาชีพ แม้ว่าอาชีพนั้นๆจะเป็นสิ่งที่คนคนนั้นชอบก็ตาม แต่ก็ใช่ว่าจะถูกโฉลกกันไปหมดเสียเมื่อไหร่ แต่เรื่องแบบนี้มักจะสร้างความคับแค้นใจและอับอายให้กับผู้คนนั้นได้เช่นเดียวกัน พรานมิ่งจึงมักจะใช้วิชาอาคมที่มีเหนือกว่าคนอื่นๆ มากลบเกลื่อนข้อด้อยของตนเองในเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ โดยการกลั่นแกล้งพรานรุ่นน้องรุ่นลูกจนเข็ดขยาดหวาดกลัวกันไปหลายราย จนบางคนถึงกับเลิกเข้าไปล่าสัตว์ในป่ากันเลยทีเดียว เพราะว่าวิชาอาคมที่มีติดตัวนั้นไม่แข็งกล้าพอ ที่จะป้องกันตัวเองจากสิ่งที่พบเจอนั้นได้ สิ่งที่ว่านั้นมันก็คือผีตายโหงที่ถูกปลุกขึ้นมาจากอาคมของพรานมิ่ง ก็เพื่อจะแกล้งพรานพวกนั้นให้หวาดกลัวจนไม่กล้าจะเข้าไปล่าสัตว์ในป่าอีก เพราะผีที่ถูกปลุกขึ้นมาด้วยวิชาอาคมที่แข็งกล้าของแกนั้น บวกกับความแรงจากการตายโหง แล้วไม่สามารถที่จะขับไล่หรือว่าป้องกันได้ด้วยคาถาอาคมธรรมดาธรรมดา มีหลายครั้งเหมือนกันที่ปะทะเข้ากับพรานที่มีวิชาอาคมขลังเช่นเดียวกัน และไม่ได้หวาดกลัวผีตัวนั้นแม้แต่น้อย แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำลายผีตัวนั้นลงได้ พอเจอกันเข้าหลายๆรายและนานวันเข้า ก็เริ่มมีพรานรู้กันดีว่าผีตัวนั้นมันเกิดจากวิชาอาคม แต่ไม่รู้ว่าเป็นการกระทำของใครกันแน่ ก็เลยทำอะไรกันไม่ได้สักที ก็มีพรานหลายคนไม่กล้าเข้าไปล่าสัตว์ในป่าเพราะเกิดความหวาดกลัวพรานมิ่งก็เริ่มจะมีคู่แข่งลดน้อยลงแม้ว่าผืนป่าจะมีสัตว์ป่าอยู่อย่างมากมายแล้วผืนป่านั้นก็ใหญ่โตขนาดที่ว่ากินพื้นที่ถึงสามอำเภอสองจังหวัดแต่ดันเป็นแค่ในหมู่บ้านที่แกอยู่ที่มีชาวบ้านเป็นพรานกันหลายคนด้วยกันถ้าหากว่าแกมีโชคในการล่าสัตว์กับเขาบ้างก็ยังดีแต่จนบัดนี้ก็ยังคงเป็นเช่นเดิมอยู่มันสะสมมานานจนน่าอับอายเด็กรุ่นหลังๆอยู่ในใจ การที่ปลุกผีขึ้นมาแกล้งคนนั้นทำให้พรานหนุ่มบางคนถึงกับเสียสติไปเลยก็มี บางคนถึงกับเป็นบ้าและละเมอเพ้อเจ้อกันไปเลยทีเดียวไม่ได้สร้างความละอายใจกับสิ่งที่ทำให้กับพรานมิ่งเลยแม้แต่น้อยพรานมิ่งกลับสะใจเสียอีกที่เห็นว่าเป็นแบบนั้นไม่คิดจะเลิกแกล้งพรานหรือว่าคนอื่นๆที่ยังเข้าไปล่าสัตว์อยู่อย่างเหมือนปกติต่อไป จนมาถึงคราวของตาแหวงพรานรุ่นใหญ่ต่างหมู่บ้านซึ่งน่าจะมีอายุแก่ๆกว่าพรานมิ่งอยู่เกือบสิบปี ที่ไม่เคยล่วงล้ำเข้ามาในป่าใกล้หมู่บ้านของพรานมิ่งเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะว่าผืนป่าแถบหมู่บ้านของแกเองก็มีสัตว์ใหญ่ๆให้ล่าอยู่อย่างมากมายและไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วยซ้ำแต่ว่าไอ้ผีร้ายตายโหงที่พรานมิ่งได้ส่งออกไป เมื่อออกไปแล้วไม่พบเจอใครใกล้ๆมันก็เลยไปถึงหมู่บ้านของตาแหวงและไปเจอเข้ากับตาแหวงที่อยู่ในป่าในดึกของคืนนั้นขณะที่แกนั่งอยู่บนนั่งห้างเพื่อจะดักยิงสัตว์ป่าเหมือนตามปกติแต่ว่ามันทำอะไรตาแหวงไม่ได้จึงวนเวียนและอาฆาตอยู่รอบๆและไม่ยอมหนีหายไปไหน จากครั้งแรกตาแหวงนั้นคิดว่าจะเป็นผีป่าธรรมดาที่เข้ามาหลอกหลอนเหมือนอย่างปกติที่เคยพบเจอมาก่อน แต่คิดไปคิดมาก็รู้สึกว่ามันน่าจะถูกปลุกขึ้นมาด้วยวิชาอาคมอันแข็งกล้าและส่งออกมาทำร้ายใครต่อใครเข้า ก็เลยทำการสะกดวิญญาณร้ายของผีตายโหงตัวนั้นไว้ ด้วยวิชาอาคมที่แข็งกล้าที่มีอยู่แล้วก็สามารถที่จะสยบผีร้ายตายโหงนั้นได้จริงๆสุดท้ายก็รู้ว่ามันเป็นวิญญาณผีตายโหงของพรานคนหนึ่งที่ถูกเสือฆ่าตายและกินเป็นอาหารเมื่อหลายสิบปีมาแล้วและยังรู้เรื่องที่มันถูกปลุกขึ้นมาและส่งออกมาทำร้ายคนอื่นด้วย แต่ว่ามันไม่ได้รู้จักกับคนที่ปลุกมันขึ้นมาตาแหวงก็เลยปลุกวิญญาณผีตายโหงนั้นให้กลับกลายไปเป็นเสือตัวที่ทำร้ายผีตัวนั้นตายซึ่งก็คิดว่าเสือตัวนั้นได้ตายไปนานแล้วเช่นเดียวกันให้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งในร่างของเสือสมิง แล้วก็ปล่อยให้พุ่งหายวับลงไปจากนั่งห้างตรงดิ่งกลับไปหาผู้ที่ส่งมันมา เสือสมิงที่เกิดจากวิชาอาคมของตาแหวงก็พุ่งพรวดพลาดกลับไปที่นั่งห้างของพรานมิ่งได้อย่างง่ายดายราวกับว่ามันบินได้แต่ว่ามันก็คือผีตายโหงตัวนั้นนั่นแหละด้วยความอาฆาตแค้นอย่างสุดขีดที่ถูกปลุกขึ้นมาพรานมิ่งที่ไม่ได้ตั้งตัวอยู่ก็ตกใจสุดขีดเช่นเดียวกันกับร่างของเสือ ที่ไม่น่าจะพุ่งขึ้นมาบนนั่งห้างของแกได้แต่ว่าไม่ทันที่จะทำอะไร ก็ถูกเสือสมิงตัวนั้นพุ่งเข้ากระย่ำจนตกลงจากนั่งห้างทั้งคู่พรานมิ่งไม่ทันได้ตั้งหลักอะไรแถมจุกเสียดและเจ็บปวดไปหมดทั้งร่างกายถูกเสือกัดขย้ำฟัดไม่หยุดแม้จะไม่ได้ระคายเคืองผิวของพรานมิ่งเลยแม้แต่น้อยแต่ก็ทำให้แขนขาพับอ่อนไปมาจนหมดเรี่ยวแรงกระดูกกระเดี่ยวบางท่อนก็แตกหักจากการที่ตกลงมากระแทกกับพื้นส่วนภายในร่างกายของพรานมิ่งนั้นเกิดความบอบช้ำเกินกว่าจะช่วยเหลือตัวเองได้อีกเลือดสดๆทะลักออกจากปากและจมูกจนแดงฉานสายตาพร่ามัวสิ่งที่มองเห็นครั้งสุดท้ายก่อนที่สติจะหลุดไปก็คือร่างวิญญาณของผีร้ายตายโหงที่ตนเองนั้นได้ปลุกขึ้นมากับมือยืนจังก้าดวงตาแดงฉานแสดงอาการดุร้ายเต็มที่ไม่มีแม้แต่เวลาที่คิดจะทำอะไรได้อีกและไม่รู้ว่าใครที่สามารถทำให้มันกลายเป็นเสือและกลับมาทำร้ายตนเองได้ พรานมิ่งขาดใจตายทั้งๆที่ดวงตายังจ้องวิญญาณร้ายนั้นอยู่และทุกสิ่งทุกอย่างก็หายวูบไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหลือแต่ร่างไร้วิญญาณของพรานมิ่งที่นอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น ต่อมาก็มีพรานในหมู่บ้านเดียวกันเข้ามาพบเข้าในช่วงสายๆชาวบ้านทุกคนที่มาก็มาช่วยกันเคลื่อนย้ายศพของพรานมิ่งออกไป ต่างก็เข้าใจกันว่าคงจะเจอเข้ากับผีป่าที่ออกมาหลอกหลอนไปแล้วหลายคนจนพลาดตกลงมาจากนั่งห้างตายไม่มีใครคิดว่าการที่พรานมิ่งตายนั้นเกิดจากสิ่งที่ตัวแกเองนั้นกระทำขึ้นมาแม้แต่คนเดียวผลการกระทำของพรานมิ่งก็เลยทำให้มาพบกับจุดจบจากสิ่งที่สร้างขึ้นมา